สวัสดีครับ คนที่ดูในคอร์สแล้วก็คนที่ดูใน YouTube นะ ข้อสอบข้อตัวอย่างโจทย์ข้อนี้ เราจะนำมาอธิบายในลักษณะที่เป็นการอธิบายเนาะไม่ใช่การแสดงความคิดเห็น คืออย่างที่พี่เคยพูด นะครับ ในเวลาพี่เลคเชอร์พวกคุณเนี่ย ในเวลาเตรียมตัวสอบวิชาเฉพาะอยากให้คุณเห็นกรณีศึกษาในหลายๆรูปแบบ แต่พี่ไม่ได้ตัด ประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะ ว่าจะต้องเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ แต่อยากให้คุณเห็นว่า ในความสัมพันธ์ของงานสังคมสงเคราะห์ หรือสิ่งที่มันเป็นสหสาขา หรือมีความใกล้เคียงกัน มันสามารถทำงานได้กับคนหลากหลายมาก ไม่ใช่แค่เรื่องของการกุศล ไม่ใช่เรื่องของการแจกของ หรือไม่ใช่แค่การบรรเทาทุกข์เฉยๆนะฮะ ทีนี้คำถามของพี่คือพี่เน้นเป็นคำถามปลายเปิด ทำไมพี่ถึงถามเป็นคำถามปลายเปิดก่อน คือตรงเนี้ยมันสามารถอธิบายได้หลายอย่าง ทั้งในเรื่องของความรู้ ในเรื่องของประสบการณ์ ในเรื่องของภาพจำ แล้วก็มุมคิดของแต่ละบุคคล พอเราเห็นตรงเนี้ย มันจะนำไปสู่ในกระบวนการต่างๆ ที่เวลาเรานำไปใช้ เราสามารถที่จะนำมาต่อยอดได้ คือในคำถามเรื่องของคุณเข้าใจอย่างไรเนี่ย มันไม่ได้เป็นคำถามตายตัวว่า คุณจะต้องเข้าใจแบบนี้นะ แพลตฟอร์มต้องแบบนี้นะ แต่เวลาเรา mention หรือเราจะขยายความออกไปอ่ะ เราจะต้องให้เหตุผลได้ว่าในสิ่งที่เกี่ยวข้องของเรื่องเหล่านี้ กับสิ่งที่มันเป็นตัว support เนาะ อย่างข้อนี้เขาบอกว่าสิ่งที่มันเป็น main คือเรื่องของการคุ้มครองแรงงาน ถามว่าการคุ้มครองแรงงานเนี่ยทุกคนอาจจะรู้แล้วว่าหน่วยงานที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของกระทรวงแรงงานถูกไหม แต่ถามว่าในกระทรวงแรงงานเนี่ยมันก็จะมีการทำงานร่วมกันทั้งแรงงานในระบบและการประกันสังคมแล้วก็การจัดหางานใช่ไหมอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะอันนี้แบบเป้าแบบ basic เนาะ แต่ถามว่าในแนวของสังคมสงเคราะห์เนี่ยเราถามว่าเราช่วยแบบการกุศลอย่างเดียวไหมก็ไม่ใช่เพราะตรงนี้มันแง่เดียวมุมของกฎหมายแล้วก็จริยธรรม แล้วก็ในเรื่องของ รูปแบบสังคมใช่ไหมที่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องนำมาวิเคราะห์แล้วก็อธิบายอีกทีนึงซึ่งตรงเนี้ยเราถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง พอคุณเข้าใจเราเนี้ยคุณคิดว่ามันเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่า คือมันถามว่า yes or no มัน yes or no บนพื้นฐานของการอธิบายไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นละ คือถามว่า สิ่งนี้มันจะเป็นตัวเชื่อมต่อในเรื่องนี้คือในเรื่องของการหาเสียงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองและในเรื่องของประชานิยมใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นคำถามที่มันวัดเรื่องอะไรอ่ะ มันก็วัดเรื่องของความเข้าใจในระดับหนึ่งหลักแล้วก็การที่คุณจะมีมุมมองหรือทัศนะต่างๆซึ่งตรงเนี้ยคุณอาจจะมีทัศนะทางการเมืองที่ต่างกันออกไปก็ได้หรืออาจจะมีทัศนะการเมืองที่ใกล้เคียงกันก็ไม่ผิด แต่ถ้าคุณมีทัศนะการเมืองที่แตกต่าง คุณก็ต้องอธิบายยกตัวอย่างให้ได้ว่า สิ่งที่มันเกี่ยวข้องแล้วสอดคล้องกับเรื่องนี้ เป็นยังไง คำถามมันดูเหมือนเรียบๆเนาะ แต่ในความเรียบของข้อสอบพวกนี้ มันซ่อนเรื่องของคำถามย่อยๆ ซึ่งเวลาสอบวิชาเฉพาะ ของธรรมศาสตร์อ่ะ มันอาจจะถามลักษณะนี้ก็ได้ หรืออาจจะถามโค้งๆตรงๆไปเลยก็ได้ นะครับ พอเห็นตรงนี้ปุ๊บพี่เวลาพี่เขียนอ่ะในเนื่องจากว่าตัวอย่างเนี้ยพี่เขียนเพียงหนึ่งหน้า ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะอย่างที่พี่เคยบอกในวิดีโอก่อนๆเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณเขียนมากกว่านั้นก็ไม่ผิด แค่นี้เราต้องเกริ่นนำก่อน คือเราต้องรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่เราสื่ออะไรบ้าง พอเรารู้เรื่องของการคุ้มครองเนี่ย มันมีทั้งในเรื่องของรายละเอียด ในเรื่องของ ประเด็น ในเรื่องของการ support ในแต่ละด้านแล้วเนี่ย มันก็จะนำไปสู่ในเรื่องอื่นๆ ว่าอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ มันเป็นอย่างนี้นะทำไมมันต้องเกิดขึ้นอย่างนั้น แล้วมันนำไปสู่เรื่องอะไร เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็ต้องนำมาวิเคราะห์กับความสัมพันธ์ สิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ของคำถามเนี่ย คือการที่เราจะมาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบกับคำถามที่พี่ถามว่าพอคุณเข้าใจในเบื้องต้นแล้วอ่ะ คุณมองว่ามันเกิดขึ้นได้จริงไหม ในมุมมองของคำว่าสังคมสงเคราะห์ ซึ่งอาจจะไม่ได้พูดกันตรงๆ หรืออาจจะพูดแบบอ้อมค้อมก็ได้ แต่พยายามตบประเด็นหรือผนวกประเด็นให้มันชัดเจน ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไปอิงกับเรื่องอะไรได้บ้าง ในกรณีตัวอย่างนี้พี่อิงในแง่ของการเมือง และในเรื่องของการกำหนดนโยบาย เพื่อเป็นสิ่งที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงจูงใจอย่างเรื่องของสวัสดิการถ้วนหน้าในเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำซึ่งมันก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับกฎหมายค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว แต่มันเหมือนเป็นการเพิ่ม เงินขึ้นไป แต่ในความเป็นจริงมันจะเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางกฎหมาย ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้แล้วว่า สิ่งที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐานหรือหลักประกันเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วการที่มันจะดำรงตนตามหน้าที่อ่ะ มันดำรงตนยังไงในแง่ของงานสังคมสงเคราะห์แล้วมันมีบทบาทยังไง ตรงนี้แหละคือสิ่งที่มันเป็นการขยายประเด็น แล้วเป็นการให้เหตุผลผ่านการอธิบายว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีอะไรบ้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น มันมีผลต่อความเปลี่ยนแปลงไหม มันท้าทายอย่างไร หรือมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ มันอาจจะเป็นคำตอบที่เขียนได้แบบวกวนก็ได้ หรือจะเขียนแบบสมมุติก็ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วคนอ่านก็ต้องเข้าใจในเรื่องนั้นน่ะ คือจะเขียนให้คนอ่านไม่เข้าใจก็ไม่ได้เนาะ แต่บางทีเขียนแบบ unseen เกินไปก็ไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นปัญหาสำหรับใครหลายคน คือหลายคนเนี่ย จากที่พี่เห็นนะจากที่พี่ได้ยินมา หลายคนเนี่ยเขียนเรียงความในลักษณะที่เขียนวกวนไปมา หรือบางทีเขียนแบบ unseen แบบคุณไม่รู้ว่าแต่คุณเหมือนทำเหมือนรู้แต่จริงๆคุณไม่รู้ อันนี้แหละคือสิ่งที่มันจะเป็นปัญหากับตัวคุณเอง ในการที่คุณจะตอบคำถามนั้นได้มากน้อยขนาดไหน มันตอบตรงประเด็นไหมชัดเจนไหมมันเป็นประโยชน์เป็นรูปธรรมหรือเปล่า ตรงนี้แหละคือสิ่งที่มันจะนำไปสู่การสรุป ว่าในการสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย การที่เราจะอธิบายแล้วไปต่อยอดเพื่อนำไปสู่การ พูดซ้ำซึ่งอันนี้มันเป็นการอธิบายในส่วนสุดท้ายอ่ะมันจะเป็นการซ้ำในรายละเอียด ของส่วนที่สอง เพื่อให้เราชัดเจนและเราแน่ใจว่า ในคำตอบนี้ มีจุดยืนและได้อธิบายอย่างเป็นรูปธรรมแล้วว่าเราเห็นด้วยกับเรื่องนี้จริงๆนะเรา ให้ว่าอันนี้มันเกิดขึ้นได้จริงไหมอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยเวลาเราเขียนแต่ละคนอ่ะอาจจะเขียนเป็น layer and level ก็ได้ หรือบางทีอาจจะขมวดประเด็นก็ได้ หรือบางทีคุณตัดจบก็ได้ แต่ทำยังไงอ่ะให้มันสอดคล้องที่สุด ตรงนี้แหละคือโจทย์สำคัญที่เวลาเราทำข้อสอบพวกเนี้ย เราก็ต้องเข้าใจเขาเข้าใจเราด้วย นะครับ ซึ่งในข้อสอบปัจจุบันเนี่ยพี่มองว่าโจทย์เนี่ยมันไม่ได้ advance ขนาดนี้นะ แต่มันก็จะเป็นลักษณะที่ถามหลายอย่าง พร้อมๆกัน แต่เวลาเราจะคลายคำตอบทีละอย่างอ่ะ เราจะคลายจากไหนไปส่วนไหนก่อน อันเนี้ยมันเป็นทางเลือกของคุณละว่าเวลาเรามองเนี่ย เรามองในประเด็นสังคม เราเข้าใจในคำว่าสังคมสงเคราะห์ในมุมไหน แล้วประสบการณ์หรือภาพจำหรือความทรงจำของคุณเนี่ย เวลาคุณจะอธิบาย หรือถ้าเป็นโจทย์ในลักษณะที่เป็นการแสดงความคิดเห็นซึ่งอันนี้มันก็สามารถดัดแปลงได้เนาะ เราจะให้เหตุผลอะไร เป็นที่ตั้ง เราจะให้อะไร เป็นหลัก เราจะให้อะไรเป็นตัว support อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณจะต้องไปคิดและไตร่ตรอง เพิ่มเติมนะครับ ก็ในคอร์สเนี่ยพี่ก็จะสอนลักษณะประมาณนี้แหละ แล้วก็จะพายกตัวอย่างเป็นกรณีแบบละเอียดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครสนใจคอร์สการเตรียมสอบวิชาเฉพาะก็ลองติดต่อเข้ามาคุยดูที่ inbox page เนาะ หรือถ้าเรียนแบบกำหนดระยะเวลาชัดเจนก็ไปดูที่เว็บไซต์ Push Up Course นะครับ ซึ่งลักษณะคอร์สจะคล้ายๆ แต่จะมีบางเนื้อหาที่สอนเฉพาะในเพจก็ลองติดต่อสอบถามเรื่องของคอร์สและราคา ซึ่งราคาเนี่ยราคาหลักร้อยเนาะประมาณ 300 บาทนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ เดี๋ยวเราเจอกันในตอนหน้าถ้ามีประเด็นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ